มานะครับทุกท่านเรามา on the tour กันอีกรอบ Let's go เฮ้โอ้ยเย็นเจี๊ยบ Let's go โอ้ย เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ พวกนั้นมันอยู่ไหนกันวะน่ะ Let's go boy Let's go โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเต็มคาราเบล น้ำหมดแล้วโอ้ยเย็นเจี๊ยบ ไปเลยนะไปได้ไปเลย โอ้ย โอ้ยรถติดมากเลยนะครับ โอ้ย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 
ไปอยู่ไหน ไปด้วยไปด้วยเต็งไปด้วย
เอาเอาเอาโอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ใจเย็นครับใจเย็นโอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยใจเย็นครับใจเย็นโอ้โอ้ยเย็นเจี๊ยบเสียวมากโอ้ เสียวมากโอ้ เสียวมาก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้ตายตายโอ้
ลงก่อนอันดับแรก
ไปได้ไหมเนี่ยแนทไปได้ไหมเนี่ย
ไปไหน
โอ้ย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 
ไปไหน
ช่วยด้วยช่วยด้วย Let's go เอาไปเอาไปเอาไปโอ้ โอ้ไปจริงอ่ะไปจริงอ่ะโอ้โอ้แน่นจัดแน่นจัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่นเลยจังหวะนี้
อ้าวรู้จักพี่
โอ้ยใจเย็นนะครับไปเลยนะไปเลยเพื่อนนานแล้วหนักแล้ว โอ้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 ครับครับ
BAMSIRI
Let's go เพื่อน Let's go โอ้ยโอ้ย ให้ได้ไปดีๆเออ
ไป
ไปไปไอ้แนทไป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 
ไปไม่ได้กุญแจไม่ได้อยู่
เอาเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยกุญแจไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนขโมยกุญแจเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาไปตอนไหนอะขอครับขอ ไอ้โดนขโมยกุญแจ
เฮ้ย ขอไอจีพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคเร็ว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  ไปไปไป เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา โอ้ โอ้ครับผมเดียน้ำอุ่นน้ำอุ่น น้ำอุ่นมาก Let's go เพื่อน Let's go โอ้ยเย็นเจี๊ยบ
ไปไหนอะตรงไปเหรอ
ตรงไปเลยเพื่อน Let's go Let's go เย้ กูเหมือนคนเมาเลยเพื่อน ตืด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  โอ้เย่เลี้ยวซ้ายก็ได้เพื่อน ไปทางบาเบก็ได้
ได้
อุ้ยโอ้สุดยอดครับน้ำอุ่นมากเลย <laughs> น้ำอุ่นน้ำอุ่นกูชอบกูชอบ Let's go เพื่อน Let's go ว้าว โอ้ ไปเลยเพื่อนไปเลยโว้ เย้ ไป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  เย้ เฮ้ ว่าไฟเขียวพอดีเลยว่ะ ทางไหนต่อเพื่อนทางไหนต่อ แล้วแต่มึงเลยแล้วแต่มึงเลย Let's go โอ้โห ติดนึบติดนึบติดนึบ อุ้ย ไปไหนดีบาร์บีไหมบาร์บีไหมยังไม่เคยไปบาร์บีเลย
ทางไหนทาง
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นยังไม่เคยไปเลยระวังรถซ้ายด้วยนะ ลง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  Let's go ไปเลยเพื่อน โอ้เย่ ระวัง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  นี่น่ะเลี้ยวซ้ายด้านหน้าอุ้ย
ไม่โดนเลย
โดนสักๆกูโดนสักๆเฮ้ยเห็นซอยนี่ปะ
เห็นแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ตรงนี้ก็มีด่านเหรอเพื่อน โอ้ my god อุ้ย
อุ้ยได้อยู่
let's go โอ้
โอ้อันนี้กระป๋า อันนี้กระป๋า
โอ้
พี่น้องเคย
โอ้
หนาวไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับ
หนาวไหม
ไม่หนาวเท่าไหร่ครับโอ้ไม่เป็นไรครับผมโอ้เกรงใจครับ
อุ่นนะน้ำอุ่น
โอ้ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับผมโอ้ขอบคุณครับโอ้ยโอ้ย โอ้ขอไปได้ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปไปไปแนทไป let's go ไปเพื่อน อู้ คลิปนี้กูพูดคำว่า let's go กี่รอบวะเนี่ย เลี้ยวซ้ายด้านหน้าได้นี่นะครับท่านผู้ชมอดีตศูนย์คาวาซากิตอนนี้กลายเป็นศูนย์รถไฟฟ้าไปแล้ว ไอ้เหี้ยคาวากูหาย ไปเพื่อนไปต่อ let's go let's go ไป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  let's go ใส่เพื่อน เออ ลืม อะไรครับเนี่ย สุดท้ายทุกคนก็มาจบกันที่อ่างน้ำนะฮะ
อ่างน้ำนี้ผมนอนมาหลายปีแล้วครับ
แต่กูได้ข่าวว่าเพิ่งตั้งวันนี้ กูได้ข่าวว่าอ่างน้ำนี้เพิ่งตั้งมาวันนี้
มันตั้งสงกรานต์
เฮ้ย R3 อ่ะเฮ้ย R3 เอาเรื่องเอาเรื่อง อู้อู้อู้ เอาเรื่อง โอ้ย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  โอ้โหเคยเยี่ยเลย
ไอ้เหี้ยพาคนทุเรศเลยไอ้สัส
อัลลอฮ์บาบา อัลลอฮ์บาบา
พาคนทุเรศเลยไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย
มันใช่ไอ้การ์ดที่กูรู้จักป่าวะเนี่ย
นี่แหละร่างจริงของปากกาเป็นงี้แหละ
โอ้ โอ้
เยี่ยเหมือนคนเมาคุยกันนะ
Let's go let's go
โคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะ เติมน้ำเหรอเติมน้ำเหรอ เอาเรื่อง โอ้ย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 มาถูกโจมตี <laughs> มาถูกโจมตีมาถูกโจมตี
ตอนนี้นะครับ เราถ้าเกิดแบบเราทำคลิปนะแบบถอดเสื้อกับไม่ถอดเสื้อแบบพีทถอดเสื้อกับพีทไม่ถอดเสื้อ ลองดูความแตกต่างว่าจะเป็นยังไง
โอ้ยถอดเสื้อ มันก็จะมีโดนแบบว่าบายบายหน่อยแต่ถ้าไม่ถอดก็จะเดินเฉยๆปาหน้าปาหน้า
เออ ก็มีคนป้ายบ้างมีป่าบ้าง
ใช
แต่นี่ตอนยังไม่ถอดเสื้อนี่ไม่มีใครป่าเลยใช่ไหม
่
เออไม่มีใครป่า
ไม่มีใครฝ่าถอดมันเขา
พอถอดอ่ะ เออ
ก็เข้าใจไงว่าเว้นไงถอดเท่ากับเว้นถอดเท่ากับเว้น
นะครับ
โอ้เย่
อย่าสั่นนะอย่าสั่นลูกผู้ชายต้องสั่นห้ามสั่น
เย้ เอาน้ำแข็งมาเพิ่มอี
แล้วน้องอันนั้นเคลียร์ยังคุยกับน้องยัง
ก โอ้ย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 
ฮะ
ทำไมพวกนั้นโดนกันเต็มเลยวะโอ้ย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 
ไม่ได้ไปกับพวกเนยเหรอ ไม่เขาลงใส่ไม่เองเกินไป เองเกินไป
โอ
Happy สงก้รานต์ Day จ้า สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อโอ้ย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 ให้ร่ำให้รวยเด้อ
อ้าวทำไมต้องโดนจุกผู้กูจุก
โชคลาภโชคลาภเด้อโชคลาภ
อะไรวะเนี่ย
โอเคกูพอใจละ
มันเกิดอะไรขึ้นอะโก้ ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน เอาสายยางไหมเอาสายยางไหม โอ้ยโก้มองหน้ากล้องไงดิมองกล้องไง โอ้โห แสบตาแสบตาเพื่อนแสบตา
อุ้ยโอ้มันถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
เห็นด้านหน้าด้วย
มึงเอาแป้ง
ด้านหลังเห็นไหมอะ
เหี้ยอะไรมา
เห็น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 สองหลังเชี่ย
ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ
ใช่โคตรเท่
เอาแป้งเหี้ยอะไรมาป้ายหน้าเพื่อนวะ
เห็นหมดเห็นหมด เห็นเห็นเห็น
โคตรเท่
เย้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เจ้า
อาเมนอาเมนอาเมนอัลลอฮ์บาบาอัลลอฮ์บาบา
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ลูกต้อง อยู่กับพระผู้เป็นเจ้า
ไปแล้วไปแล้ว
เวนยาเวนยา
เฮ้ยเดี๋ยว
เวน
เขาอยู่ในวงเขาอยู่ในวง
ไปได้ไปโยก็ไปได้
เพื่อนคนนู้นไม่ใช่กู
กูบอกเลยว่ามึงดังแน่มึงช่อง YouTube อ่ะ ไปเลย
ไปกับกู
แต่กูเหี้ยอะไร
ไปบุ๊กไป
ไปกับกูกูเหงาไอ้เหี้ย
มึงดังแน่
เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนไป
ไปเดี๋ยวกูไปทำมึงเลย
ทำตามความฝันทำตามความฝันไป ไปบุ๊กสู้เขาสู้เขา ไป let's go โอ้ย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  ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเที่ยงคืน40ผมเพิ่งได้กลับบ้านนะฮะ อ๋อคุยกับกล้องครับแม่ กลับแล้วครับ แม่เพิ่งได้กลับหอนะฮะ จึ๊บเก็บ แม่ ไปนะครับเดี๋ยว วันนี้ผมก็จะไปปิดคลิปอยู่ที่ปั๊มปตท.นะครับ มา กลับกันดีกว่า โอ้ยโอ้ยขันไม่ถูก โอเคได้ละ ครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ เจอกันครับ โอ้โห 41แล้วไปดีกว่า คนยังไม่เลิกก็ยังไม่เลิกนะฮะ โอ้ my god สุดจัด <laughs> พี่เขายังมีแรงเต้นนะฮะสุดจริงๆ ผมหาเพื่อนผมแป๊บเจอละ ขอจอดแบบเสียมารยาทตรงนี้เลย กินเวรนิดนึง จอดแป๊บเดียวนะฮะ